จ๋ามหอม บัวแก้ว เชียงตุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็มาพบกับเราอีกแล้วนะคะ ช่องจ๋ามหอม
บัวแก้วเชียงตุงนะคะ
เชียงตุงนะคะ วันนี้เราทำ
อะไร เราทำ <laughs> นี่คืออะไรอะ
<laughs> ก็
วันนี้เราจะมาทำปิ้งย่างกันเนาะ
นี่นะ
ปิ้งย่างแบบ
ไม่มีเนื้อ
ใช่
<laughs> ฝนตกเนาะ
วันนี้กินเจเนาะ วันนี้กินเจอีกแล้ว
ใช่ ฝนตกเราก็เลยอะไรอะมาทำปิ้งย่างกินนะคะ
ค่ะ ปิ้ง
อันนี้คือบัวแก้วทำนะเนี่ย
ฝีมือของบัวแก้วนะคะ
มันก็จะมี3อย่างเนาะ
ใช่ มีเห็ดเข็มทองนะคะ แล้วก็ผัก
ค่ะ แล้วก็อันนี้อะไรอะมันฝรั่งนะคะ โพเทโต้ของเรานะคะ
แต่ว่าเรายังทำไม่หมดเนาะ
ทำไม่เสร็จเนาะ จะทำต่อนะคะ
ใช่ ค่ะ
นี่นะถ่านมันก็ติดแล้วนะคะ เราจะเริ่มปิ้งกันเลยนะคะ แต่ก่อนจะปิ้งนี่เราจะมาดูส่วนประกอบกันก่อนนะคะ ว่ามันจะมีอะไรบ้างนะคะ นี่นะคะ มันอะไรอะมันม่วงมันเหลืองนะคะ แล้วก็อันนี้เห็ดแล้วก็ที่เราเห็ดแล้วก็ผักแล้วก็ มันฝรั่งนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้นะคะ แล้วก็อันนี้คือน้ำมันนะคะ แล้วก็อันนี้คือพริกมาล่านะคะ แล้วก็น้ำมันหอยนะคะ เพื่อที่จะทานี่นะคะ เอาแก้วปิ้งเลย ใจนี่ลงไปเลย ว้าว เต็มแล้ว <laughs> สงสัยมันคงใหญ่มาก โห ไม้มันไหม้ บัวแก้วทำไม้ไหม้ ต้องใช้อันนี้ช่วยแล้วล่ะ
เราต้องทาน้ำมันอะไรเปล่าเนี่ย
แป๊บนึงรอให้มันสุกอีกนิดนึงรอให้มันมีกลิ่นก่อนแล้วก็ค่อยทาน้ำมัน
อันนี้ทำไงเนี่ย
ก็ช่างมันแบบนั้นแหละปล่อยมันสิ
มันต้องเอามาทางนี้นะ เพราะว่าตรงกลางเนี่ยถ่านมันจะแรงมาก
ไฟมันแรงไงบัวแก้วเอาไปไว้ที่ตรงกลางเมื่อกี้
กลิ่นไม่ไหม้ออกมา <laughs> กลิ่นอะไรไหม้ไม่รู้
ไม่ ไม้มันเองนะ นี่อันนี้ ยังไม่ถึงไหนเลย ไฟก็ยังไม่ติดดีนะอันนี้ นี่นะมันของเราก็สุกแล้วนะคะเราจะเอาใส่จานนะคะ โอ้กลิ่นมันหอมมากเลยนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ๋ออันนี้ใหญ่มากยังไม่สุกมากเนี่ย เนี่ยเหรอ
เราจะเอาพริกมาล่าราดลงไปเลย
ราดลงไปข้างบนนะคะ
จำหอมเอามาราดสิ
โอเค
นี่นะ
ราดลงไปเลย โอ้ น่ากินมาก <laughs> น้ำลายไหล
ชิมชิมชิม
อุ้ยเอานี่บังอุ้ย
โอ้
เฮ้ย
ซ้ำๆจริงเลย
ขอโทษขอโทษ ชิมกินแบบนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วเห็ดล่ะ อืมอร่อยมาก อืม มันยากมากเลยอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมน้ำมันหอยนะแล้วก็น้ำมันแล้วก็ พริกหม่าล่านี่นะ เยี่ยม กินกับข้าวก็ได้นะ <laughs> แต่เราไม่กินข้าวแล้ว เยี่ยม อร่อยมาก
นี่ก็เป็นมันนะ
กิ
ชิมดูหน่อย
นมันต้องกินแบบแซ่บๆแล้วค่อยมากินมันไง จะกินอร่อยหมูแกะ
หอม มันกินเปล่าๆแบบนี้เหรอ
อืม
เอาอีกสิ
เลยอร่อย นี่มันฝรั่งของเรานะคะ อร่อย อร่อยจริงๆ
มันจะกินยาก
<laughs>
เอาไง
นี่นะ สุกแล้วแทนแทนแทน เราอะปิ้งไปด้วยกินไปด้วยเนาะแบบนี้
อร่อย
มันถึงจะอร่อยนะคะ
ร้อน
นี่แต่ผมนี่จะชอบกินแบบว่าเห็ดเข็มนี่ชอบมากเลย พวกแกชอบอะไร ชอบผักเขียวเหรอ
ชอบหมดชอบหมด
หมดเลยเหรอ แล้วหลายใจแน่เลย เอ๊ะเกี่ยวเลย
เกี่ยวอะไรอ่ะ ชอบหลายอย่างก็คือ อะไร
เจ้าหม่อมมาขอกินอีกแล้วมีแต่ผักเจ้าจะกินได้เหรอ อันนี้พริกมันยังไม่ถึงเลยว่าจะเอาพริกราดเลยสิ
พริกหม่าล่านะกินกับอะไรก็อร่อย
ใช่
นี่ก็ยาวซะเหลือเกิน
<laughs> แก้วไม่ตัดในเมื่อกี้
อ้าว
นี่เนาะ เห็ดอีกแล้ว จะมาม หัวเจ้าอ่ะดิกไปสิหัวเจ้าอ่ะ
เอาให้มันชิมดูหน่อยมั้ย
มันกินได้เหรอมันไม่ใช่เนื้อเนี่ย
ก็ให้มันกินดู
ก็ได้ เอาไป เจ้ากินไหมเนี่ย ไม่กินเลยอ่ะ
ไม่กินดมดมแล้วก็ไม่กิน
ถ้าไม่มีเนื้อมันไม่กินอ่ะเจ้าหมาพวกนี้เนี่ย แหมแซ่บอ่ะ แซ่บไรใจ มันก็กินแบบเราใช่ไหมเนี่ย แซ่บ พอดีว่าเรากินแซ่บๆแล้วใช่ไหมเราจะต้องมาแก้เผ็ดเนาะแก้ว แก้เผ็ด
กินมันต่อเนาะ
ใช่
มันหวาน
มันที่เราปิ้งเมื่อกี้นะคะ แซ่บ เลย
นี่เนาะ
นี่นะ ปลม อุ้ยร้อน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  เอาไป
มันร้อนอยู่
แหว่งใหญ่ๆเลยนะเนี่ย
<laughs> นี่เอาข้างล่าง
นี่นะ มันเหลือง
ว้าว
หอมมากมันมีกลิ่นหอม ว้าว ชิมดูนะ ร้อน อร่อยมันจะหวานหวานนะ ธรรมชาตินะเนี่ยหวานแบบธรรมชาติ อันนี้ใช่มันที่เราไปขุดไหมบัวแก้วเนี่ย
ก็มันเป็นต้นเดียวกันเนาะ
ที่เราไปสวนตรงนานมากแล้วเนาะ
ใช่
อันนี้คุณยายบัวแก้วไปขุดมาเนาะใช่
มีคลิปอยู่นะ
อันนี้ยายของบัวแก้วไปขุดมานะเราก็เลยเอามาปิ้งกินนะ
ถ้าใครอยากดูต้นมันก็เข้าไปดูในคลิปได้นะคะ
ใช่ บัวแก้วไม่ร้อนเหรอ
ร้อนเลย
อร่อย
ร้อนก็ร้อน
อันนี้ใหญ่มากเลยเนี่ยใหญ่กว่าอันอื่นอีกนะดู บัวแก้วกินอันนี้สิ
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าอันอะไรอะมันที่มันม่วงหรือว่ามันเหลืองที่มันโตๆไงมันก็จะแบบว่า หวานกว่าอันเล็กๆไง
อ๋อ
แบบนี้ รู้มาจากที่คุณแม่นะเนี่ยคุณแม่สอน
หวานจัง
นี่นะคะมันก็เป็นแบบว่าเมนูง่ายๆเนาะพื้นบ้าน <laughs> ถ้าใครอยาก
นี่ก็วันชิวๆเนาะ
ใช่ชิวๆวันฝนตก
นั่งกินนอนไม่ใช่นอนกินแบบว่า เราก็ไม่มีอะไรทำก็เลย ซื้อแบบว่า
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มเนาะวันนี้ก็แบบกินเจหมดเลยนะคะ
ใช่ ใช่ ง่ายๆนะอาหารบ้านๆนะคะเนี่ย ของกินบ้านๆเขาว่าอะไร
วันนี้ก็ฝนตกเนาะฟ้ามืด ตอนเช้าก็ฝนตก
ใช่ ฝนหยุดตกก็เลยทำเลยนะเนาะ
ใช่
ท้องก็หิวพอดีใช่
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็อย่าลืมกดไลค์
แชร์
กด Subscribe กันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย